คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตัวจริง หมูพิมพ์ผกา ขอพูดถึงความเป็นพ่อของไมค์ พิรัชต์ ดูเหมือนศึกเรื่องลูกครั้งนี้คงไม่จบกันง่ายๆ หลังจากที่ไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่า คาซิงกินี เพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกชาย น้องแม็กเวล ขณะที่ซาร่าขอคัดค้าน พร้อมทั้งยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายชายได้เซ็นรับรอง ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฝ่ายชายจะมาลดคุณภาพชีวิตลูกชาย พร้อมยังออกปากชัดเจนว่าตัวเองคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำให้เกิดกระแสร้อนระอุในโลกออนไลน์ ต่างหยิบยกประเด็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของซาร่า เปรียบเทียบกับคุณแม่ท่านอื่นๆ งานนี้ทนายเจมส์ ทนายความชื่อดัง ก็ออกมาโพสต์ว่าในสายตาของผม พี่หมูพิมพ์ผกา เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตัวจริงครับ เรียกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้อย่างเต็มปากทุกอย่างทำเพื่อลูก และสั่งสอนลูกได้ดีมีคุณภาพมาก ทั้งคุณธรรม จริยธรรม มารยาททางสังคม ความพอเพียง ความซื่อสัตย์ต่อแฟนคลับ และสอนให้ลูกช่วยเหลือตัวเองทุกอย่าง คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่เคยพึ่งพาใคร หรือขอเงินจากใคร ยกเว้นพึ่งตัวเอง ด้วยความเคารพจากใจ ทนายลูกสองและล่าสุดแม่หมูพิมพ์ผกา ตัวแทนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตัวจริง ออกมาให้กำลังใจหนุ่มไมค์ว่า อย่างไรวันข้างหน้าแม็กเวลจะเห็นและรับรู้ได้ว่าพ่อไมค์รักเขามากแค่ไหน ขอให้ชีวิตไมค์ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า อย่างแข็งแรง ยิ้มสู้กับทุกอย่าง เฝ้ารอวันของเรา ไมค์ทำหน้าที่พ่อได้ดีที่สุดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ